Welcome to TurboCraft Garage วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถกระบะรุ่นใหม่ที่กำลังเป็นที่จับตามองมากที่สุดในปีนี้ นั่นก็คือ Toyota Navara สองพันยี่สิบห้า รถกระบะสายแกร่งที่มาพร้อมความทันสมัย เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดและสมรรถนะที่ตอบโจทย์การใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง การเปิดตัวครั้งนี้ถือว่าเป็นการยกระดับมาตรฐานของรถกระบะในตลาดไทยและตลาดโลกอย่างแท้จริง Toyota Navara สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งภายนอกและภายใน ภายนอกเน้นความดุดันสวยงามและทันสมัยโดดเด่นด้วยกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่เน้นความกว้างและคมชัด เพิ่มความรู้สึกทรงพลังเมื่อมองจากด้านหน้า ไฟหน้าแบบเลดดีไซน์โฉบเฉี่ยวที่มาพร้อมไฟส่องสว่างกลางวัน ให้ความสว่างคมชัดในทุกสภาพถนน ด้านท้ายถูกปรับให้ดูแข็งแรงแต่ยังคงความหรูหรา โคมไฟท้ายทรงใหม่แบบเลดเพิ่มเอกลักษณ์และความโดดเด่นให้กับรถมากยิ่งขึ้น เมื่อมองด้านข้างเส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้โค้งมนและคมชัดในจุดสำคัญ สื่อถึงความแข็งแรงบึกบึนแต่ยังคงความปราดเปรียว ตัวถังใช้วัสดุใหม่ที่มีความทนทานสูงและน้ำหนักเบา ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันและการควบคุมที่มั่นใจมากยิ่งขึ้น ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ ช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้ดูสปอร์ตและหรูหรามากกว่าเดิม ห้องโดยสารภายในของ Toyota Navara สองพันยี่สิบห้า ถูกพัฒนาให้หรูหราและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น วัสดุที่ใช้ตกแต่งเน้นความพรีเมียม ไม่ว่าจะเป็นแผงคอนโซลที่ออกแบบใหม่ เบาะนั่งที่หุ้มด้วยวัสดุคุณภาพสูงให้สัมผัสที่นุ่มสบาย เบาะคนขับปรับไฟฟ้ารองรับการนั่งขับในระยะทางไกลอย่างสบายไม่เมื่อยล้า พื้นที่ห้องโดยสารกว้างขวางทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ให้ความสะดวกสบายทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกโซน ช่วยสร้างบรรยากาศที่เหมาะสมตลอดการเดินทาง ในด้านเทคโนโลยี Toyota Navara สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมจอแสดงผลกลางแบบทัชสกรีนขนาดใหญ่ รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้อย่างง่ายดาย ระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงพร้อมลำโพงรอบคัน ให้เสียงที่คมชัดและทรงพลังหน้าจอมาตรวัดแบบดิจิทัลผสมผสานกับการแสดงผลกราฟิกที่ชัดเจนและใช้งานง่าย เพิ่มความสะดวกในการดูข้อมูลการขับขี่ ด้านสมรรถนะ Toyota Navara สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบรุ่นใหม่ที่ถูกปรับปรุงให้มีกำลังแรงขึ้นแต่ประหยัดน้ำมันมากขึ้น ระบบเกียร์อัตโนมัติที่ถูกออกแบบมาให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและแม่นยำ ขับเคลื่อนสี่ล้อที่ตอบโจทย์การลุยทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นทางลาดชันทางดินหรือทางน้ำระบบช่วงล่างใหม่ที่พัฒนาให้เกาะถนนมั่นคงและซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีกว่าเดิม ด้านความปลอดภัย Toyota Navara สองพันยี่สิบห้า ใส่ใจอย่างเต็มที่ด้วยเทคโนโลยี Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่รวมไปถึงระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันตามสภาพจราจร ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนและช่วยประคองพวงมาลัย ระบบตรวจจับจุดอับสายตาและกล้องรอบคันแบบสามมิติที่ช่วยให้การถอยรถและการจอดรถเป็นเรื่องง่ายและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น อีกจุดเด่นของ Toyota Navara สองพันยี่สิบห้า คือการออกแบบให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ด้วยเทคโนโลยีเครื่องยนต์ใหม่ที่ลดการปล่อยมลพิษ ระบบสตาร์ทและดับเครื่องอัตโนมัติเมื่อหยุดนิ่ง เพิ่มความประหยัดเชื้อเพลิง และช่วยลดการปล่อยคาร์บอนสู่บรรยากาศ ตอบโจทย์ความต้องการของผู้ขับขี่รุ่นใหม่ที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม นอกจากนั้นยังมีอุปกรณ์เสริมและแพ็กเกจตกแต่งที่ให้ผู้ใช้สามารถปรับแต่งรถได้ตามความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ลุยออฟโรดล้อแม็กเสริมสติกเกอร์ และอุปกรณ์ตกแต่งพิเศษ ช่วยให้รถมีเอกลักษณ์และตอบโจทย์การใช้งานหลากหลายรูปแบบ Toyota Navara สองพันยี่สิบห้า จึงไม่ใช่แค่รถกระบะสำหรับบรรทุกหรือลุยงานหนักเท่านั้น แต่ยังเป็นรถที่สามารถใช้ขับในชีวิตประจำวันได้อย่างสะดวกสบายและปลอดภัย เหมาะกับทั้งครอบครัวคนทำงานและผู้ที่ชื่นชอบการผจญภัย เมื่อพูดถึงข้อสรุป Toyota Navara สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นหนึ่งในรถกระบะที่ครบเครื่องที่สุดในยุคนี้ ด้วยดีไซน์ใหม่ที่สวยงามและแข็งแรง ห้องโดยสารที่หรูหราและกว้างขวาง เทคโนโลยีล้ำสมัยสมรรถนะที่ทั้งแรงและประหยัดความปลอดภัยที่เหนือระดับและความสามารถในการปรับแต่งที่เหมาะกับทุกการใช้งาน หากคุณกำลังมองหารถกระบะที่สามารถตอบโจทย์ได้ทุกด้าน Toyota Navara สองพันยี่สิบห้า คือคำตอบที่ใช่ที่สุดทั้งในเรื่องการใช้งานจริงความสบายความปลอดภัยและความคุ้มค่าเป็นรถที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างคุณในทุกเส้นทางไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือการผจญภัยนอกเมือง